นิทานคุณธรรม เรื่องความสุภาพช้างน้อยชบาผู้สุภาพ โดยนางสาวพัชรียาอินทองโรงเรียนบ้านยางระหง
ช้างน้อยชบาผู้สุภาพ ช้างน้อยชบาเป็นที่รักของทุกคนในป่าใหญ่ เพราะชบาเป็นช้างที่สุภาพมาก ไม่ว่าจะเดินไปทางไหน ชบาจะพูดจาไพเราะเสมอ สวัสดีครับ คุณตาพฤกษ์ชบาพูดพร้อมกับยื่นพวงมาลัยดอกไม้ให้ คุณตาพฤกษ์ที่เป็นนกฮูกผู้ใหญ่ ก็ยิ้มอย่างอบอุ่น ชบาจำได้เสมอว่าต้องทักทายผู้ใหญ่ด้วยคำว่า สวัสดี วันหนึ่งชบาเดินไปเจอมะม่วงลูกโตสีเหลืองทองห้อยอยู่บนต้นสูงปรี๊ด โอ้ยอยากกินจังเลย ชบาคิด แต่เอื้อมไม่ถึง ไม่ว่าจะชูงวงสูงแค่ไหนก็ยังไม่ถึงอยู่ดี ชบาพยายามเขย่งขา พยายามชูงวง พยายามจะสั่นต้นไม้เบาๆ แต่ก็ไม่สำเร็จมะม่วงยังคงห้อยอยู่สูงลิบเหมือนเดิม ชบานั่งลงถอนหายใจแผ่วเบา ใกล้ๆกันนั้น กระต่ายน้อยวิวาทกำลังพยายามย้ายก้อนหินก้อนใหญ่ เพื่อข้ามลำธาร วิวาทเหนื่อย และหงุดหงิดมาก เพราะก้อนหินหนักเหลือเกิน นี่ พวกแก เข้ามาช่วยดันหน่อยสิ วิวาทตะโกนเสียงดัง ใส่เพื่อนสัตว์ตัวเล็กที่เดินผ่านมา เขาไม่ได้พูดว่า โปรดช่วยฉันหน่อยนะ ไม่มีใครอยากช่วยวิวาทเลย เพราะเขาพูดไม่สุภาพ ชบาเห็นวิวาทแล้วก็เข้าใจว่าต้องขอความช่วยเหลือจากใครสักคน ชบาก็เดินมาหานายหมีใหญ่ผู้ใจดี ซึ่งกำลังนั่งลับมีดทำสวนอยู่ใต้ต้นไม้ ชบาหายใจเข้าลึกๆ แล้วพูดด้วยเสียงที่อ่อนโยน คุณหมีครับ ชบาขอความกรุณาให้คุณหมีช่วยยืมบันไดหน่อยได้ไหมครับ ชบาอยากได้มะม่วงลูกนั้นจริงๆครับ ชบาพูดคำว่า ขอความกรุณา อย่างชัดเจน นายหมีใหญ่ยิ้มทันที โอ้แน่นอนสิชบา เธอช่างพูดจาสุภาพน่ารักจริงๆ นายหมีใหญ่รีบไปหยิบบันไดที่แข็งแรง มาช่วยชบาปีนขึ้นไปเก็บมะม่วงอย่างรวดเร็ว ชบาได้มะม่วงแล้วก็หันไปพูดว่า ขอบคุณมากครับคุณหมี แล้วชบาก็แบ่งมะม่วงครึ่งหนึ่งให้คุณหมี เพราะชบาจำได้ว่าความสุภาพและความขอบคุณทำให้ทุกคนในป่ามีความสุข
ขอบคุณที่รับชม